ตำนานบทใหม่จ้าวลู่ซือรัวประโยคภาษาไทยชัดเป๊ะทุกคำไม่ต้องดูโพย เดินทางมาร่วมงาน วี วี Always More สองพันยี่สิบสี่ ในฐานะ Global Brand Ambassador สำหรับ นางเอกดังของจีนอย่างจ้าวลู่ซือ งานนี้สร้างความประทับใจและรอยยิ้มให้กับแฟนคลับที่ไปร่วมงานและที่อยู่หน้าจอ และนอกจากความสวยของจ้าวลู่ซือที่ทำแฟนคลับชาวไทยฮือฮาแล้ว งานนี้เธอยังโชว์ skill พูดภาษาไทยแบบชัดเป๊ะทุกคำด้วย โดยตอนให้สัมภาษณ์กับสื่อไทย จ้าวลู่ซือได้พูดแนะนำตัวเองว่า สวัสดีค่ะทุกคนฉันคือโรซี่นักแสดงจีนค่ะ ขอขอบคุณวีวีที่เชิญฉันมากรุงเทพมหานคร ฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานนี้ ยินดีที่ได้พบกันขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนคลับชาวไทย ที่อยู่เคียงข้างและสนับสนุนฉันตลอดเวลา รักทุกๆคนนะคะ นอกจากนี้เมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนหลังจากที่เครื่องบิน landing ถึงเมืองไทย คลิปที่มีผู้เข้าชมกว่า สามแสนครั้งคือคลิปของจ้าวลู่ซือ ที่นั่งอยู่ในรถตู้และหลดกระจกเพื่อทักทายแฟนคลับ โดยแฟนคลับตะโกนบอกรักจ้าวลู่ซือ หลังจากนั้นลู่ซือได้ตะโกนว่าขอบคุณนะคะ พร้อมกับยกมือไหว้และแฟนคลับตะโกนอีกว่าน่ารักมาก รักนะคะ จากนั้นจ้าวลู่ซือได้ตอบกลับแฟนคลับอีกครั้งว่า รักนะคะ